ต่อนะคะ ต่อในส่วนของสังฆาใน ก็คือ พูดถึงจิตเป็นประธาน ในการหาว่ามีเจตสิกเกิดเข้าร่วมด้วยกับตัวเองเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ หนังสือหน้าสี่สิบเจ็ดนะคะหนังสือหน้าสี่สิบเจ็ด หนังสือเล่มเล็กค่ะ จำแนกเจตสิกสามสิบห้าโดยมหคตจิตยี่สิบเจ็ด ป้าต้อยเห็นไหมคะ อ่านะ ปฐมฌานจิตสาม ทุติยฌานจิตสามตติยฌานจิตสามจตุตถฌานจิตสาม ปัญจมฌานจิตสิบห้า ถ้าว่าโดยดวงจิตที่เราเขียนบนกระดานนะคะนี่ มหคตจิต ท่านแสดงยี่สิบเจ็ดก็คือนี่ค่ะกลุ่ม รูปาวจรจิตสิบห้าแล้วก็อรูปาวจรจิตสิบสอง ตรงนี้นะคะสิบห้ากับสิบสอง ทีนี้ถ้าเป็นปฐมฌานใช่ไหมคะปฐมฌานก็คือฌานแรก นี่นะคะฌานที่หนึ่งสามดวงนี้เลยฌานที่หนึ่ง นี่นะคะ ฌานที่สองทุติยฌานฌานที่สามตติยฌานฌานที่สี่จตุตถฌานฌานที่ห้านี่ฌานที่ห้าทั้งหมดนี้ ก็เรียกว่าปัญจมฌาน ปัญจมฌานนี่สีน้ำเงินรวมๆแล้วได้สิบห้าดวงใช่ไหมคะอ่าได้รูปรูปสาม อรูปมีสิบสองเอามารวมเป็นปัญจมฌานฌานที่ห้าทั้งหมดเลยค่ะ มีอุเบกขากับเอกคตาจำได้ไหมคะอุเบกขาเอกคตา นะนี่เราก็มาดูตัวเลขก็คือตัวเจตสิกนั่นเอง นะ แถวแรกปฐมฌานนี้มีเจตสิกมีตัวเลขอยู่ในนั้นสามสิบห้า ลดลงมาเหลือสามสิบสี่ สามสิบสาม สามสิบสอง ส่วนแถวที่เป็นสีน้ำเงินทั้งหมดนี่เป็นสามสิบ เจตสิกมีสามสิบ เราก็มาหาสามสิบห้าก่อน ปฐมฌานสามสิบห้า ป้าต้อยขา นะคะป้าต้อยลบตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาดูในหนังสือก่อนเดี๋ยวจะสรุปให้นะเดี๋ยวมาทวนกันอีกที ในสามสิบห้านี้ ปฐมฌานจิตสามก่อนนะคะ มีเจตสิกประกอบสามสิบห้าดวงคืออัญญสมานะเจตสิกสิบสาม อัญญสิบสามก็คือผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการวิตกวิจารอธิโมกวิริยะปีติฉันทะได้หมดเลยนะคะ อัญญะสิบสาม มีโสภณเจตสิกแค่ยี่สิบสองเองค่ะเว้นวิรตีสาม เว้นวิรตีสามวิรตีสามก็คือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ ทั้งสามสัมมานี้ไม่เข้าร่วมด้วย นะคะ สัมมาวาจาในขณะที่ทำฌานอยู่เนี่ยนะฌานเกิดทางใจนะ ฌานเกิดทางใจ ฌานเกิดอยู่ในหัวใจนะ เมื่อฌานเกิดอยู่ในหัวใจเนี่ยในขณะนั้นไม่ต้องมีสัมมาวาจาไม่ต้องมีเกี่ยวกับเรื่องของวาจาไม่ต้องมีเรื่องของการงานเกี่ยวกับอย่างอื่นนะคะแล้วก็ไม่ต้องมีเกี่ยวกับเรื่องของการทำคิดทำเรื่องอื่นที่เกี่ยวกับเรื่องนอกจากฌาน นอกจากเรื่องของการทำฌานตอนนั้นฌานเกิดแล้วนะคะ อืม เป็นวิรตี ทุติยฌาน มีเจตสิกเข้าประกอบเต็มที่สามสิบสี่ดวง ใช่ไหมคะสามสิบสี่ดวงคืออัญญสมานะเจตสิกสิบสองเว้นวิตกอ้าวเว้นวิตกแล้วนะฌานที่สองนี่ จำได้นะฮะตามพระบาลีเลยถ้าใครถ้าใครคุ้นๆนะ
วิจารปิติสุข
อ่า บาลีชุดแรกปฐมฌานนี่ ว่ายังไงนะฮะ วิตัก
วิจาระ
วิตักกะเนี่ยปฐมฌานปฐมฌานกันวิตักกะวิจาระปีติสุขะเอกคตาสหิตังปฐมัชฌานะกุศลจิตตังวิปากจิตตังกริยจิตตังสามดวงเลยใช่ไหมคะ ปฐมฌานกุศลจิตหนึ่งวิปากจิตหนึ่งกริยาจิตหนึ่งที่เกิดพร้อมด้วยองค์ฌานห้าคือวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา คุ้นนะคะจำได้ละทีนี้ฌานที่สองเรียกว่าทุติยฌาน ใช่ไหมคะทุติยฌานนี่มีบาลีว่ายังไงนะคะวิจาระปีติสุขะเอกคตาสหิตัง นะคุ้นๆนะคะ ทุติยฌานะ กุศลจิตตังวิปากจิตตังกริยจิตตัง ทุติยฌานกุศลจิตหนึ่ง วิปากจิตหนึ่งกริยาจิตหนึ่งที่เกิดพร้อมด้วยองค์ฌานสอง เอ่อขออภัยค่ะที่เกิดพร้อมด้วยองค์ฌานสี่คือวิจารปีติสุขเอกคตา
วิตก
นี้มันต้องมันต้องเปิดย้อนใช่ไหมฮะถ้าบาลีนะ
ห้าสิบแปด
หน้า สิบ
แปด
แปด เปิดย้อนไปที่หน้าสิบแปดค่ะ
ครับ
อันนี้ทบทวนนิดนึงก่อนจะได้เห็นองค์ฌานใช่ไหมคะ นะแต่ว่าต้องเอามือเอามือหยิบขั้นเอาไว้หน้าสี่สิบเจ็ดอะนะ <laughs> เอาพูดถึงตรงนี้ก็ ดึงไปถึงดวงโน้นนะ <laughs> ดึงไปดึงมา อ่า วิจาระปีติสุขะเอกคตาสหิตัง ทุติยัชฌานะกุศลจิตตังวิปากจิตตังกริยจิตตังใช่ไหมคะ อ่าทุติยฌานกุศลจิตหนึ่ง วิปากจิตหนึ่งกริยาจิตหนึ่ง ที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยองค์ฌานสี่คือวิจารปีติสุขเอกคตา ไม่มีวิตกนะฮะไม่มีวิตกนะ ฌานที่สองนี่เว้นวิตก เนี่ยแล้วก็มาโยงหาหน้าเนี่ยหน้าที่เราพูดถึงหน้าหน้าสี่สิบเจ็ด มาเปิดหน้านั้นก็เอาอะไรขั้นไว้แล้วก็มาดูหน้านี้ หน้าสี่สิบเจ็ดเนี่ยมาดูจำแนกเจตสิกสามสิบห้าโดยมหคตจิตยี่สิบเจ็ด เป็นฌานที่สองชื่อว่าทุติยฌานจิตสาม ทุติยฌานจิตสามมีเจตสิกประกอบได้สามสิบสี่ดวงคืออัญญสมานะเจตสิกสิบสองเว้นวิตก อันนี้ฌานที่สองต้องเว้นวิตกเพราะมามาพร้อมกับบาลีที่เราพูดตะกี้ใช่ไหมคะ มีมันเริ่มที่วิจาระ โสภณเจตสิกยี่สิบสอง เว้นวิรตีสามก็ยังเว้นอยู่นะคะ สังเกตให้ดีนะวิรตีสามถูกเว้นไปสองสองฌานแล้วนะคะ
ไม่มีไม่มีนั่นละ
ไม่มีวิตก
ไม่มี
ไม่มีวิรตี
ไม่มีวิรตี